สวัสดีจ้าป้าลุง
สบายดีจ้า ป้าลุง วันนี้ก็ตื่นแต่เช้าๆเนาะมาเต็มเครื่องไปโรงเรียนพี่น้อง
มาโรงเรียน
เตรียมเครื่องไปโรงเรียน
แม่ผมน้อยๆก็ยุ่งๆ
อ่า
เดี๋ยวให้อีเมเพิ่นเปย์
อ่ะของไผของมัน
ตอนนี้ของน้องมุก
ผมให้ ตัวนี้ของเอย
อ่า
ทานน้องมุกกินนมกามีก็กินนม
สบายดี ใส่ละวีดีแหละ
กินนม
ฮะ
ถ้าน้องมุกกินนมกามีก็กินรสหวานเนาะ
แม่เอาไปสร้าง เออ แม่สร้างไว้หนองหกหมู่บ้าน
น้องมุกมากินรสหวาน
โอ้ย
โอ้ย
ตื่นเต้นหลายพี่น้องเอ้ยมื้อนี้สิได้ไปโรงเรียน
น้องมุกก็ตื่นเต้น
นึกแต่เขาเจ้าว่า ยังมีทันเปิดได้พี่น้องเอ้ยยังไม่ทันเห็นมีแต่ไปอ่ะจัดโต๊ะจัดตั้งครัวประมาณนี้เนาะไปเบิ่งว่าตัวเองอยู่ห้องเลยนะ
ของน้องมุกเถอะเดี๋ยวเขา
เอานั่งมาเด้อ
น้องมุกกะดีใจว่าโรงเรียนมันสิเป็นแนวเลยนะ
เป็นแนวเลยเนาะ ตั้งใจเรียนไว้นะน้องเนาะ
โอ้ย โอ้ยอือ
มื้อนี้ให้อีเมเปย์ผมให้แล้วมื้อนี้
โอ้ยอย่าเปียอย่าป่าเขาป่าไป
หนูสวยแล้วนี่ค่ะเอาไข่ลงหม้อ
อะ โอ้
อืมแวนได้ไหม
วีไป วีไปดวงเดียวกันเนาะ
อาบน้ำออกมายังมีทางของเราทาผิว
อืมคือมีท่า
เตรียมตัวให้ลูกๆวีก็มีการเดียว เอ้า
มันคือโมโมทางไทยเนาะอ๋อไปส่งน้องมุกเลยเมะก็ต้องไปส่งค่อยแล้วนี่
ไปส่งลูกแล้วก่อน
ไปส่งก่อนหันแหล้วเพราะว่าโรงเรียน
โรงเรียนจะอยู่มกว่า
เนาะโรงเรียนเขาไปไกลกว่าเจ้า
อ้าว ยันว่าอันน่ะ
โรงเรียนเขาไกลกว่าเจ้าอีได้
ไปส่งน้องเลยแล้วก็โดนเติบแล้วบอกการการนี้ผมดิ
ส่งน้องแล้วแล้วก็แม่จังสิแวะเข้าหาเจ้า
อ๋อ
แล้วก็ไปเรียบร้อยแล้วก็
โอ้ยน้องมุกเอ้ยเว้าหยังวันนี้
เพิ่นก็ลืมแล้ว
ลืมหมดคำเว้าตกเจ้าของ
เออลืมแล้ว
ผมก็จะว่าหลายได้หลายดี
โยดงูตาตั้งแต่อีเตวิละ
ขันมีตาทิ้งเต็กเลย
เบิ่งแหละไอ้นางใหญ่เอ็ดเดอร์น้องมุกโอ้โหแล้วก็มันมีเชิงเดียวเลย
มีเชิงเดียวเลย
เบิ่งแหละไอ้ไอ้นางเอาเอาตัวผมตัดมาเรียบร้อยแล้วก็เอามาเอ๊ะจนโหจน ผมมีเชิงเลย
บ่มีเชิงเลย
อีแม่กะ
อีแม่กันนะ
โมกะเข้าไปหาอีแม่แล้วก็อีแม่ก็บอกว่า แม่มีมักผมสั้น
แม่บ่มักผมสั้นเด้มื้อนี้ก็จักแรดอยู่ ผมยาวๆนี่เพราะว่าไปมัดไปตัดสั้นเบิดเลย
เมื่อกี้มันอืมอ่า
น้องลุงแล้วแล้วบ่คะ
เรียบร้อยแต่ว่ายัง
กำลังย่างไปเฮือโคสงสัยสิกินข้าว
กินน่ะแม่นมใหม่มันหมดได้
อืมเฮอเบิดได้เอ้ยเห็นเบิดอยู่ดอกเอ้ยฮะปองน้อยๆนึง
ไปบ่อยไปนะ
ป้าโตสิว
มาแล้วแล้วเจ้ามาให้เอื้อยมานี่
เบิ่ง
เอื้อยเบิ่งเอื้อยสิเบิ่งก่อนมาพี่มานั่งนี่มานั่งวางนี่ก็ได้
ได้
อะ
นั่นเลยแบบมาพี่เอ้ยอยู่พี่เบิ่งก่อนว่าสิเป็นนะเลยเพราะนี้มันก็สวยแล้วเนาะ
ยานบ่ได้เปียแล้วก็บ่จักเลย
อะใครใช่บ้างไอ้ยังนั้นแต่นี่อันนี้
แกะแจวใส่ในน้องมุก
เดี๋ยวเสือเสือเลย
แจวมันอยู่ในถุงนะเด้
จะน้อยนะมันละลวงน้องหั้นนะบ่เอ็ดดอกลูก
อย่าอย่าอย่า
อย่าลวกนะ
เดี๋ยวเอ้ยไปเอ็ดเอง
กระยังกระยังกองกองกระยังกระยังกองกอง
ดีใจเสียได้ปึ้มซอเด้เตรียมมาแล้วน้องมุก
ใส่เอากระเป๋ามาไปอ่าน้องมุกลืมฮอดเอาน้ำใส่ป่องน้ำตัวเองพู
เปลี่ยนเนี่ย ก็ลืม
เออปองน่ะ
ลืม
ได้หาป่องน้ำอยู่หัน
ลืมลืมลืม
รีบใส่เด้อน้องเด้อ
การเอื้อนนะไม่บอกกัน
ลืม
ไปกะ
เปียเอเฟอร์เดลูกเอ้ย
คงสิไม่ได้กิน
เอามาเอาพี่เปิ้ล
พี่เปก็ได้ มึงเป็นคนมัดเอง <laughs> อีเมมีผมเบอร์ป่านเด็กน้อยเลย เด็กน้อยปหนึ่งมสามนะเด้อมีเป็นปหนึ่ง
อะ
คือว่าปหนึ่งซะ
เซอร์กันเนาะมึง
แม่ เชื่อนะ
เน็บในพร้อมอีก
มาเบิ่งแม่เฮ็ดให้หันจะน้อยมันเปียกค่ะมาพี่
เอามาเฮ้ยเมเธอพี่ไว้
มาปองหาปองปองนี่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 เอามาเบิดปองค่ะลูกเออ ยืนมาบัดนี้หันโอเคปะบ่คอยบ่เอาตัวนั้นฮะอืม
ฝาอาดมันละเอ้ยเอาไว้ต้นหลัง
มินเด้ล่ะน้อยเอ้ยไปหมอนไปนั่นแน่ล่ะน้อย
ฮะ
เบิ่งนะไปฟ้องแล้วนะ
อีเมมีมากมีเอาไปต้มมีซะในห้องเบิ่ง สารวน
เอ้าคงคอยบอกให้เจ้าได้สาวเด้อสาวเด้อสาวเด้อใช่เจ้าก็บ่ฟังครัวแม่
โยก็ปลูกก็แล้วน้อยตั้งแต่อีแม่ลงกับหยา
คอยลงกับยาบ่
ว่าวะเขาน้องมุกว่าว่าแล้วน้อยตื่นตื่นตื่น
เอาแล้วค่อยก็ออกหลังโทยเด้
แล้วน้อยตื่นตื่นตื่นมีใช่ก่อนใส่ตัวนี้ก่อน
มามา อืม
เดี๋ยวนั้นมากระเป๋าคอยกระเป๋าไปเลยกระเป๋าไป
เกือบลูกเด้มานี่ฮะ
เกือบคอยเดินโคมุกอยู่นี่คือมีแกเอาก็ได้ไหมว่ามันก็มีของเราเมื่อคอยสิเอาน้ำเจอ
เบิ่นไปเบิ่นมานี่พี่น้องเอ้ยเป็นสารวนวุ่นวายอยู่
ผมต่อ
นี่มีปืม
มัดแบบธรรมดาเอา
แม่ตั้งแต่อีแม่นอนตั้งแต่เมื่อวานนี่เหตุตัวนี้
เบิ่งเบิ่งเบิ่งแม่ภาพแคบเนาะพี่น้องเอ้ย
นั่นแหละทางนั้นก็เตรียมตัว
โอ้
สีออกรถแล้วสิไปแวะเอาน้องลุงเนาะ
แม่นแหละอาศัย โอ้สมุนครัวเป็นหยังเลยลืมไปเอาก่อน
มาแล้วนี่เป็นปึ้มสมณโคกับอ่าปึ้มมันนั้นน้องเนาะปึ้มติดตามเลยจ้า
หาพี่ซบพี่ข้างนี่ซะ
เออในนี้
ไม่ใช่
พี่ก็ตื่นเต้นดีใจทางพุ่นกาอันเอ้ยนัดยังถ่ายคลิปกับน้องลงอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
ถ้าเอาน้องลงก่อนพี่น้อง
เนี่ยเบิ่งเบิ่งท้าคนดีใจอะอันนั้นท้ามึงดิขอท้าแน่ท้าหนึ่ง
โอ้
<laughs> โอ้ย
ถ้าดีใจ
คนนี้มีแควก็แบบนี้แล้วพี่น้องเอ้ยเบิ่งนี่ทาน้องลุงก่อนเขาจังไปเนาะ
แปดโมงก่อนจะไป
โอ้แต่พอก็เจ๊กลุงเคิงแล้วไปบ่ได้ทันเพราะว่า
เออน่ะ
อืม
ไปดี
โอ้ ย
แปดโมงในครูมาน่ะ
งามแท้ๆแม่ <laughs> กำลังสิเอิญไม่ปรุงหมดว่ะ
เอินบาทเนาะ
เออ แต่เก่าเอิญตลอดได้ซะ
พอบ่ได้มาหาเพิ่นเลยเมื่อวานนี่พอก็เชยแม่งอยู่เป็นนั่นเลย
เอาเห็นถ่ายคลิปอยู่ด้วยจ้ะ
บ่ได้
รับละนี่คอยซื้ออันแล้วนี่นี่นี่มาให้นี่แหละเขาบอกนี่
เอาใส่
อันน่ะโยคีนั่นมันบอกปานใดเขาเว้าเขาเว้าอยู่ได้เขาส่งมา
โอ้ ยโยคีมันอ่ะก็แล้วแต่ผู้ถือ
ไอ้นัท ปากแดงแท้วะ <laughs> บอกยกไอ้นัทนี่
คันถือเลยจะพอเฝ้าเปลี่ยนเพราะว่ามัน
เอามาก็พากันขึ้นรถเบิร์ดแล้ววันนี้ <laughs> มามาสิไปส่งอันนางน้อยก่อนเดี๋ยวอีเมะก็สิกลับมาอันนั้นนางน้อยพอไปเคลียร์เรื่องน้องมุกแล้วเนาะอ่า สบายดีลุงผู้สาวน้อยนี่
สบายดี สบายดีจ้า
นี่กับผู้สาวน้อยคือกัน
มีโบ
มามาเด็กๆลงมา
ลุงเอ้ยลุงเอ้ยมาพักที
ปาอ่าลงลงลงนางน้อยตะกี้นี่นางน้อยก็ไปหาเลยเนาะแต่ก็รอหาห้องหาอะไรซื้อตัวเองไม่เห็น ย่อย่อเอาตัวนี้ให้น้องมุกเออ เดี๋ยวอันนี้ก็ยืมเสื้อน้องลุงได้ใส่เนี่ย <laughs> ไปหาผู้อำนวยการก่อนบอกน้องๆน้องลุงกับเหลือก็เข้าห้องไปแล้ว <laughs> เหลือแต่เพื่อนนี่แหละยังท่าอ่ะอันนั้นเซอร์อันนั้นอันนี้อยู่ คลิปนี้ก็สิได้ขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ช่องครอบครัวสาวภูไทในเด้อ ทางพี่กับเน็ตเบิร์ด โหลดคลิป
รหัสอิหยัง